แต่อยู่ที่นี่อีกฝั่งหนึ่งนี่ยิ่งจะฉกาจขนาด
ท่าน ท่านอธิบายให้หน่อย ท่านหมอนัทหมอนัทอธิบายให้หน่อยครับตอนนี้เราเจออะไรครับสถานการณ์แบบนี้ครับ
อ่า อ่าสถานการณ์ตรงนี้ตรงนี้อาจจะข้ามไปได้แต่ข้างหน้ายังมีเสมอนี่ครับน้ำ
โอ้โหน้ำระดับอกครับถึงระดับอก
แล้วรถเราข้ามไปก็จะไปอยู่ตรงนี้อีกสามคันฝั่งนี้ก็อยู่อีกประมาณ ห้าหกคันนี้นะครับเราก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเหมือนก็ติดเกาะอีกกลุ่มหนึ่งอยู่บนนี้นะครับ
ครับ ครับผม
การฉะนั้นก็อาจจะ
เลยหันรถกลับเลย
อ่า ครับผมเพราะว่าเราเพราะ
ไม่ไปต่อแล้วนะครับ
อ่าเป้าหมายของเราคือไปก็ไปเป็นกลุ่มติดก็ติดเป็นกลุ่มนี้นะครับ
ครับ
เราจะไม่ยอมแยกจากกันเด็ดขาดก็เลยไม่ข้ามครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ ตอนนี้รายการสถานการณ์ครับเรากำลังกลับรถกลับครับ ครับ ตอนนี้ออกจากเวียงหลวงสิบเอ็ดมาครับมาถึงบ้านแม่แพ้ครับออกไม่ได้ครับ ก็เมื่อกี้ฝนตกครับ ใช้เวลาแค่สามสิบนาทีครับตอนนี้น้ำป่ากำลังมานะครับข้ามลำห้วยไม่ได้ครับ ต้องจอดรออยู่ตรงนี้ครับประมาณหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้น้ำมันลดครับถึงจะข้ามสามารถข้ามไปได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว